สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูไอ้โปรโมชั่นเติมเงินล่าสุดนะครับ ที่ว่าแลกโชว์เป็น cash อืม ที่ผมเติมมามันได้สอง มันได้สองครั้งตัวหนึ่งไอดีนะเนี่ยผมก็แลกมาสองครั้ง ได้ครั้งละ M ด้วย แล้วก็ได้นักเตะ Ec top สองร้อยบวกสองถึงบวกห้าเรามาดูกันดีกว่า ได้อะไรมั่ง ไป เปิดกัน ไหนดาวเปิดเล่นๆไปก่อนนักหนึ่งใบแค่คิดแค่คิด มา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  ใบที่หนึ่ง ชึก อ่ะ สอง เป็นล้านเอง อีกใบหนึ่งใบสุดท้าย หนึ่ง สอง รอบที่สามนะครับ สาม โอ้โห โอเคครับ ได้บวกสี่มาหนึ่งตัว